สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่แปลงอ่าไผ่สร้างไผ่อีสานนะครับ อ่าอันนี้สายพันธุ์มาจากทางอุบลนะครับไผ่สร้างไผ่แปลงนี้ปลูกที่ราชบุรีนะครับ อายุสองปีนะครับ วันนี้ก็มาขุดเหง้านะครับปีนี้แปลงเราจะมีเหง้าไผ่สร้างไผ่จำหน่ายนะครับที่ราชบุรี ครับ นี่สายพันธุ์ตรงตาม ทุกอย่างนะครับสวยงามสูงครับไผ่สร้างไผ่เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่การใช้ลำ มีประโยชน์สูงสุดพอๆกับไผ่สร้างมนอ่าไผ่สร้างมนนะครับ นี่นะครับ ก็สวยลำสวยนะครับอันนี้เราจะรับเฉพาะออเดอร์ที่ลูกค้า อ่าสั่งมาเท่านั้นนะครับ ไผ่สร้างไผ่ปีนี้นะครับนี่ อันนี้คนงานก็กำลังขุดเหง้ากันอยู่ อันนี้ลูกค้าออเดอร์เหง้ามาประมาณห้าร้อยเหง้านะครับเดี๋ยวก็จะลองขุดกันดูนะครับปีนี้นะครับ นี่ ขนาดเหง้าก็มีขนาดประมาณอ่าสองนิ้วนะครับนี่ที่เราขุดกันอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเหง้าไผ่สร้างไผ่นะครับ อันนี้ได้เราได้ลองปลูกที่ราชบุรีแล้วนะครับจัดว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แบบ อ่าปลูกได้ดีเหมือนกันนะครับที่ราชบุรีนะครับ ไผ่สร้างไผ่อีสานนะครับ อ่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ